นี่เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนี่ เรียกว่ารัดเสากติกา เราจะเนี่ยห้าเสาหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ นี่ อันนี้สมมุตินะนี่สมมตินี่สมมติ นี่เรา ใครได้สามเหลี่ยมเล็กก่อนนี่คือนับหนึ่งใครหมดก่อนชนะ
โอเค
เริ่มกัน ไป ห้าเสานะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ ขอแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
นับว่ะ
เอาต้องนับสิโอ้
เฮ้ย
ช่องเดียวช่องเดียวอย่าโกง
อืม เปิดให้เด็กมันดูเปิดให้เด็กมันดู
เฮ้ยเฮ้ย อะไร
อะไรคะ อีหนู
เอาคืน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  เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่ฮะสาม
สาม
นี่สามนี่สี่ อะไรวะ คืออะไร
เร็วเร็ว อือหือกี่อันวะน่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
เตรียมรอเลย
สาม
เอ้ยเอาออกมาแล้ว
เราจะไม่ยอมแพ้เนี่ยเราต้องชนะ
ยิงเหรอวะ
ฮ่าอันนี้มันได้แต่แรกกันนี่หว่าเนี่ยใครได้ไปวะ
ฉัน
เอ้า วางทำไม
กินก่อนหนึ่งหนึ่ง หืมเปิดให้หมามันเด็กเลย เร็ว เฮ้ยเร็วเร็วเร็ววางดี ไปสี
สองนะจ๊ะ
สาม
เฮ้ยโกง
ทำไมไม่รู้อ่ะเร็ว
เฮ้ย
วางได้ไงวะ มันไม่ห่าแม่ง รู้แหละมีอันเดียว
เอาเลยดิเอาเลยดิ เฮ้ย จะวางไหนนะเนี่ยเขาขอวางไม่ได้เลยเพราะกำหนดห้าเสาอ่ะ
ไม่รู้
หมดแล้ว
จึงจึง
หมดแล้ว
ยัง
หมด
จี
นี่
ฉันคือผู้ชนะค่ะหนึ่ง
ไม่ต้องนับนี่
มามามาเร็ว
เนี่ย เกมฝึกสมองใครสนใจ ใต้คอมเมนต์